ค่ำคืนแห่งความสนุกสุดพลังกับศิลปินคนโปรด All Star Concert by TISCO Wealth ชวนคุณมาขยับกับบทเพลงสนุกสนุกกระตุกอารมณ์ความมันโดย 5 ศิลปินซุปเปอร์สตาร์ เจเจตริน ป๊อดโมเดิร์นด็อก บูริน บอยพีชเมคเกอร์ และซัน
สวัสดีครับ ผมเจเจตรินครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะ เข้ามาร่วมสนุกกับ All Stars Concert by TISCO Wealth นะครับ อยากเชิญชวนทุกท่านมาสนุกเพราะวันนั้นนอกจากผมแล้ว มีศิลปินอีกหลายท่าน แล้วเราเจอกันแน่ ๆ นะครับ กับ All Stars Concert by TISCO Wealth นะครับ เจตรินไปแน่นอนจ้ะแล้วเจอกัน
วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ Central World Live Hall ชั้น 8 สอบถามรายละเอียดได้ที่ ธนาคารทิสโก้ทุกสาขา หรือศูนย์บริการลูกค้า TISCO Wealth โทร 02-633-6000 กด 2 กด 0 All Star Concert สนับสนุนโดย TISCO Wealth